สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมนะครับ บุญรอดดั้มTeam ครับ วันนี้บุญรอดพาท่านผู้ชมมา รับชม ทีมงานหัวหน้าโจยจอมโหดเรา ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว กับ ไร่กิ่งทอง นี่ เราจะดูให้ดูสภาพก่อนนะ อ้าวทำไมชูอย่างนี้ล่ะ ชูเหมือนอยู่ในโชว์รูมรถเลย เหมือนจอดขายอยู่ในโชว์รูมรถ เนี่ยโดยมากที่ขายอ่ะเราจะจอดอย่างนี้นะท่าแบบนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าหัวหน้าโจ้ไปไหน นี่มาดูทรายที่เป็นยังไง โอ้ เกลี้ยง หมด ไม่เหลือเลย เอาจนหมดหัวหน้าโจ้เราทราย วันนี้สงสัยจะวิ่งดินมั้ง เดี๋ยวเราไปติดตามนะ มกลัวตอนนี้พักกินข้าวเที่ยงกันอยู่ ยังไม่เห็นออกมาเลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน โอ้เห็น คนเดินมาแล้วตะคุบตะคุบมาแล้ว คล้ายๆเหมือนหัวหน้าโจ้เรา วันนี้บรรยากาศก็มืดครึ้มครับ ฝนตกปล่อยๆเป็นช่วงๆครับ ตกมั่งหยุดมั่งอยู่นั่นแหละวันนี้ นี่ก็เวลาพักกินข้าวเที่ยงนะ จะบ่ายโมงแล้ว อ่ะ เห็น คนเดินมานะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน หัวหน้าโจยจอมโหดเรานี่เอง นี่หลังจากรับประทานข้าวเที่ยงแล้ว กำลังจะเดินมาหาเจ้าปีศาจ อิ่มแล้ว ยกเสื้อแล้ว คำพุงแล้วฮะ สงสัยกินข้าวอิ่มมาแล้ว ก็คงวิ่งกับเหมือนเดิมนะกับทีมงานไร้สังกัด จอดอยู่นู่นกัน อ่ะเทรลเลอร์ก็จอดอยู่นี่ โอ้ชอบจอดจะท่านี้ตลอดนะหัวหน้าโจ้ย นี่ท่านี้ แม็คโครชอบจอดท่านี้ฮะ อ่ะพร้อมประจำการแล้วหัวหน้าโจ้ย นี่ฮะ ชั้นล่างก็มีแต่หินเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย วางระเกะระกะไปตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันอยู่ในบนภูเขานะ ไร่กิ่งทองเนี่ยตรงเนี้ย พื้นที่เขามันอยู่บนภูเขาครับ ได้บรรยากาศมากเลย อ่ะได้เวลาทำงานแล้ว กินข้าวเที่ยงแล้วจะบ่ายโมงแล้วเริ่มทำงานแล้วครับ เอาไปเทไม่ไกลนะเทอยู่ใกล้ๆตรงหลุมที่ผมเคยถ่ายให้ดูอ่ะที่ว่าน้ำมันเซาะขาดทำให้น้ำตรงนี้บ่อน้ำตรงนี้แห้งแล้วก็ โรงงานดินพังทลายลงมาครับกำลังทำครับนี่กำแพงกั้นครับดินอยู่ นี่ฮะ เจพึ่งเรามานะครับ ปลุกแล้วครับ ปลุกบรรดาหกล้อครับว่าเร็วๆได้เวลาทำงานแล้วนี่เดินไปบอก บรรดาหกล้อ เริ่มออกกันมาแล้วฮะ ทรายที่เมื่อวานที่ขุดเอามาฮะก็มากองไว้นี่แหละ กองอยู่ในสวนปาล์มนี่แหละฮะนี่ เอาไว้ให้เจ้าของเขาเอาไว้ใช้ฮะ นี่ สวนปาล์มหลายต้นนะ ไร่นี่เขามีหลายอย่างนะปาล์มทุเรียนเงาะลำไย โอ้ หน่อไม้ ดาวเรืองปลูกเยอะครับมีทั้งโรงงานด้วย เจ้าของไม่ใช่ พื้นเพเป็นคนภาคกลางครับ แต่มาจับจองซื้อที่อยู่แถวแถว บ้านบุญรอดนี่ อ้าวขยับแล้ว เร็วๆยังไม่มากันเลยอ้าว นี่ ดินก็อาจจะเปียกๆหมาดๆหน่อยนะ ดูแล้วรู้สึกว่ามันติดกระบะ บีบแต่แล้วเห็นไหม หัวหน้าโจ้เราบีบแต่แล้ว การทำงานของหัวหน้าโจนี่แกนี่ไม่เคยอู้เลยนะ ถ้าคนไหนจ้างแกไปนี่คุ้มจริงๆครับ จ้างเป็นชั่วโมงนี่ก็โอ้โหทำไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน มีคันเร่งเท่าไหร่บิดหมด คุ้มครับงานแกถึงได้มีตลอดเรื่อยหัวหน้าโจ้เรานี่ บรรยากาศวันนี้ก็ ฝนจะตกปล่อยๆมาตลอดนะ ตกแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ตกเนี่ยเลยฮะนี่ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วเหมือนละอองฝนมาแล้วครับ อ่ะมาแล้วครับคันแรก ช่วงบ่ายๆครับวันนี้ หลังจากเราเอาทรายเสร็จแล้วทีนี้หัวหน้าโจ้ยก็จะเอาเกาะกลางนี่แหละไล่ไปเลยฮะ ให้มันเป็นพื้นบ่อเดียวกันครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นปากบ่อนะ ดินเริ่มติดมุงกีแล้วเขย่ามุงกีแล้ว เดี๋ยวมาดูที่หัวหน้าโจยจะใส่เยอะไหม นี่ก็สองตักไปแล้วตักที่สาม อ้าวสามตักบอ มันไปไม่ได้ต้องใส่แค่นี้แหละ ดูครับนี่ อาศัยว่าตักน้อยไวดีกว่าตักเยอะช้า ติดมาเสียเวลาอีก เจ้าของเขารู้เขาเลยไม่ว่าครับ เข้าใจครับว่ามันยากใส่มากกว่านี้รับรอง วันหนึ่งได้ไม่กี่เที่ยวหรอกสู้เอาน้อยๆ แต่ไวครับ นี่ขนาดนี้ท่อยังลั่นเลยนะคันสีเหลืองนี่ ต้องค่อยๆย่องไปฮะ โอ้โห ผมว่าข้าวเที่ยงคุณนี่ก็ย่อนออกแน่ ยุบไวแน่เจอทางแบบนี้ โยกซ้ายโยกขวา โอ้โห ข้าวเที่ยงคุณไปไวแน่วันนี้ จะหมดกับการโยกรถนี่แหละอ่ะวันนี้ก็ยังคงวิ่งกัน4คันเหมือนเดิม ไร้สังกัดทั้งนั้นครับ4คันเลยเหลืองเขียวแดงม่วงโอ้โห นี่ถ้าออกมาอีกคันนี่จะเอาสีอะไร เอาให้มันครบ7สีหรือเปล่า เอาให้มันครบทุกสีไปเลย แต่แกโดยมากแกจะเล่นแต่ฮีโน่นะเสียเนตรเรานี่ แต่เล่นไม่ซ้ำสีครับเปลี่ยนทุกสีแต่รถยี่ห้อเดียวแต่เปลี่ยนสีแค่นั้นเองครับ โอ้โหนี่3ตัก เอาแบบยอดสูงๆเลย ไปแล้วครับ อ่ะชูรอแล้ว อย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาครับ เพราะว่าต้องรอคันนี้ออกไปก่อนคันเขียวออกก่อน แล้วต่อถึงจะเข้ามาได้วนได้ฮะ นี่ยังดีนะ ที่มันยังวนกันได้ถ้าเป็นทางแค่ทางเดียวโอ้โห วันหนึ่งไม่ต้องพูดหรอก จะได้สักกี่เที่ยว ยังมีที่รถเปล่าเข้ารถหนักออก ผมจะไม่ไปข้างล่างหรอกนะ ลงไปแล้วกลัวมันขึ้นมายาก ยืนข้างบนนี่แหละยืนบนสันข้างบนนี่แหละได้เห็นมุมกว้าง เพื่อนๆจะได้เห็นมุมกว้างๆครับดูฮะ นี่ก็เตรียมตัวเลยกลับลำรอเลยไง นี่เจอดินข้างล่างแล้ว โอ้ยคนอะไรไม่รู้ ทำงานง่ายให้เป็นงาน ทำงานยากให้เป็นงานง่ายทำไปทำมา ผมว่าหมดแน่ๆเกาะกลางนี้ของหัวหน้าโจย ถ้าเป็นใจผมก็ว่าอีกเดือนนึงแหละผมถึงจะมาขุดให้ นี่อะไรเอาเลยลุยเลย รีบงานหลวงก็ทำไม่ทันลงเลย ถามไปถามมาบอกว่า พอดีนะเฮียสาเดี๋ยวเกี่ยวหมดนี่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีถึงจะได้ไปลงงานหลวงงานหลวง5 ไร่นะ ที่เคยถ่ายให้ดูครับที่เคยไปเอาท่อซิ่งไปสูบน้ำนะ จบงานนี้แหละหัวหน้าโจยบอกว่าเจอกันเลยครับบ่องานหลวง จะโหดแบบนี้ไหม นี่ดูเอาดูเอาค่อยๆย่องนะ นี่ดูเจ้าอาม นี่ ไปแล้วค่อยๆย่องไปนะ อ่ะไปเทก็เทตรงนั้นแหละ ตรงที่ว่าทางขาดแหละแอ่งลึกๆนั่นแหละฮะ วันนี้ผมมาสายหน่อยมาตอนเที่ยงเลยมารอบบ่าย โมแต่ติดธุระอยู่ เดี๋ยวใครดู YouTube จะรู้เลยว่าบุญรอดไปทำอะไรมั่ง อ่ะออกไปแล้วครับ นี่ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็เริ่มง่ายขึ้นแล้วครับ ตราบใดถ้าฝนไม่หนัก ฝนไม่ตกลงมาทางก็เริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อีกสักหน่อยก็จะวิ่งง่ายกว่านี้ ทางก็จะแน่น อ้าวแล้วนั่นเดินไปไหนล่ะ ฮะ เขากำลังวิ่งอยู่ดีๆ จะเดินไปแต่งทางให้เขาไงเห็นเขาโยกไปโยกมาเนี่ย ฮะหัวหน้าโจ้ยอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูครับผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีตักอยู่ดีแล้วแกก็เดินมา ตักอยู่ตรงนู้นดีๆแล้วก็เดินมาตรงนี้ นู่น ตักอยู่ตรงนู้น แล้วก็เดินมาตรงนี้ มาทำอะไร จะมาเอาตรงนี้ก่อนหรือไง ดูฮะ จะมาแต่งทางตรงนี้รอหรือไง โอ้แกนี่เอาจนได้หมดเนาะเอาทุกที่อะ อ่ะช่วงนี้ก็หัวหน้าโจยแต่งทางตรงนี้ก่อน ช่วงนี้หัวหน้าโจยก็จะแต่งทางตรงนี้รอก่อนนะครับอย่าเป็นอันว่าอย่าคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ